สวัสดีครับแม่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก่อนอื่นก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่นุชด้วยเนาะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับผมมาติดตามแนวทางความฝันของแม่นุชในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 ครับท่านผู้ชม คุณแม่นุชก็บอกว่าฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะฝันแล้ว
ครับก็เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้
จ้าฝันเมื่อคืน
ครับมื้อนี้ก็กำลังขายไก่แม่นบ่ครับแม่
ค่ะ ขายไก่อยู่
ขายปิ้งไก่
ขายปิ้งไก่ยามมื้อเช้ายามหยังเขาก็มาซื้อแต่เช้า
ครับ ครับ มีหยังแหน่ครับแม่
ก็มีปิ้งไก่มีกับข้าวสำเร็จพวกผัดพวกอิหยังนี่ล่ะ
ร้านแม่ ครับ
ปิ้งไก่ขนมแหน่หยังแหน่วางขาย
ครับ
หน้าบ้าน
ผัก มีผักก็มีเนาะ
จ้าผักก็มีผักสวนครัวสวนหยังเขามาวางขายจ้า
ครับ ครับ ถ้า
ก็พอได้ขายอยู่
ครับ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะครับ
จ้า ค่ะ
ก็สามารถมาอุดหนุนคุณแม่นุชได้ครับท่านผู้ชม
จ้าจ้าวางขาย
เห็นบอกว่าไก่นี่ขายเบิดซุมื้อ
เบิดซุมื้อไม้ละ10 บาทบ่แพงดอก
ปิ้งมื้อละ2รอบครับท่านผู้ชม
มื้อละสองรอบแล้วปิ้งอยู่เบิดมื้อ
ขายดีเนาะแม่
เฮ็ดมื้อละสองรอบนี่เบิดนี่ก็สิไปเฮ็ดอีกนี่สิเบิดแล้วแต่เช้ามานี่ถุงหนึ่งถุงละ10
ครับ
กิโลเนาะ
อ๋อ
สองถุงก็20 กิโล
อืม
แม่ก็เฮ็ด
ครับ
ของแม่ขายไปเรื่อยๆจ้าพออยู่ได้ลูกหลานหลายก็เลี้ยงหลานแม่ก็เลี้ยงแม่แน่อันเลี้ยงย่านะแม่ก็อยู่ไปที่จักสิเฮ็ดจังไดเนาะ
ก็พออยู่ได้เนาะแม่เนาะ ครับครับ ครับ
อยู่แล้วก็เบิ่งกันไปสิเฮ็ดจังได
ครับ โอเคครับแม่ เดี๋ยวให้คุณแม่นุชเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะแม่เนาะครับ
จ้า
แม่นุชฝันว่าจั่งใดแหน่ครับผม
จ้าสาธุถืกแน่อันถือบ่ถือขออภัยเด้อ FC ก็ได้
ครับ
บ่ฮู้แหล้วเนาะแม่ก็คนมักเลขเนาะมักเสี่ยงดวงนะเสี่ยงลอตเตอรี่แล้วหยังก็ซื้อหลายทุกงวดเด้
ครับ ครับ
งวดละ3ใบ4ใบแล้วแต่แม่สิซื้อมันมาเมื่อคืนนี่ก็มานอนฝันเพิ่นมาฝันเห็นเอาเหี่ยว
ครับ
ฝันเห็นเอาเหี่ยวเพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นเด้เพิ่นตายไปแล้วแล้วเนาะเสียชีวิตคือเอาเหี่ยวคือท่านผู้ชมคือสิจำได้อยู่ดอก FC ทั้งหลายอะอันบัดนี้ก็จังไดดอกแม่นอนเล่นอยู่ในเปลดีๆดอกเพิ่นก็เลยย่างมาจักมาแต่ทางใดก็ใส่เสื้อผ้ามีแต่ขี้ตม
อืม
เสื้อผ้านี่ขี้ตมเต็มเบิดเพิ่นก็ว่าพี่นางเจ้าเฮ็ดหยังเพิ่นก็ว่ามาหาแม่เนาะ
ครับ
แม่ก็เลยว่าโอ้ยนอนเล่นเที่ยวเหี่ยวขายของแล้วก็นอนอยู่ในเปลนะหยังนอนเล่นซื่อๆนี่ล่ะอีหยังล่ะเจ้ามาหยังล่ะโอ้ยข้อยสิพาเจ้าไปเอาเด้อพี่นางเอ้ยไปเอาหยังล่ะเอาปลาเพิ่นว่าปลานั่นหลายหลายเด้พี่นางเพิ่นว่าข้อยสิพาไปเด็กน้อยมันหาเต็มอยู่เดียวนี่เพิ่นว่านะในความฝันนะมันหาอยู่ไสล่ะมันมีสระใหญ่แห้งอีหลีเด้เพิ่นว่ามึงไปมึงมาก็คือสระอยู่ในวัดบ้านแม่นี่ล่ะ
ครับ
สระตัวนั้นคือเพิ่นมีสระอยู่ในวัด
ครับ
อันน่ะมาก็สิพาไปเพิ่นว่าก็ย่างไปนำเพิ่น เสือเพิ่นน่ะมีแต่ขี้ตมข่อยหามาเลยได้พี่นางนี่ข่อยจับได้หลายแล้วให้ลูกให้เมียข่อยแซวเพิ่นว่าลูกเมียข่อยก็ได้กินมีตัวใหญ่ข่อยอยากให้เจ้าได้กินแม่พี่นางเจ้าก็เอามาให้สู่อีแม่กินนี่เด้อบัดนี้คันแม่นข่อยไปหาปลาเจ้าสิไปนำข่อยบ่ไปข่อยสิไปเอาอยู่ข่อยอยากได้มาตากแดดก็เลยว่าจังซี่
ครับ
เอาตากแดดไว้ให้อีแม่อิหยังกินอีแม่บ่มีแนวกินมามาสั่นเพิ่นว่าเอาคุเอาหยังมานำเด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็เอาคุให้แม่เนาะ
อืม
ปานปลาตายแม่นั่น คุน่ะมันสามคุเลยได้ตั้งอยู่นั่น
ครับ
สามคุบัดเพิ่นเอาคุตั้งจุ่มกันจุ่มกันพี่นางตัวนี้มันตายข่อยคัดออกเด้อพี่นางเพิ่นว่าสามตัวนี่จะเอาไปตากแดดสามคุนี่มันเต็มคุนี่จะเอาไปตากแดด เพิ่นว่าจังซี่ตัวมันเป็นก็เอาใส่กะละมังใหญ่ๆไว้แต่กินหลายๆมื้อเพิ่นก็บอกแม่นะบัดนี้ข่อยหาปลาแล้วเรียบร้อย ข่อยสิพาเจ้าไปอันหนึงเจ้า โอ้มันดีแฮงเด้พี่นางเพิ่นว่าดีจังไดล่ะเจ้าสิมีเงินมีทองเด้อเจ้าบ่เชื่อข่อยเจ้าลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเอ้าสิให้เฮ็ดหยังล่ะคือจังมันเป็นแบบ ขอนไม้ใหญ่ๆเด้
ครับ
ขอนไม้ใหญ่ๆมันกระโดขึ้นจังซี่แหมไม้กระโดขึ้นบัดมันเป็นรูปคนแหม รูปคนมันเป็นคนแม่ก็ย้านมันมาย่างไปเอาเหี่ยวเจ้ามาหยังนี่คนก็บ่แม่นเด้นี่มันคือเป็นไม้ เป็นไม้เป็นหยังก็สร้างเจ้าอย่าทวงพี่นางข่อยสิพาเจ้ามาขอโชคขอลาภนำเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าห้ามทวงนะเอาบ่ทวงจังได มันเป็นไปได้บ่ขอนไม้มากลายเป็นคนหน้าน่ะเป็นคนแลบลิ้นอยู่แลบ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 อยู่เป็นคนน่ะนะ
อืม ครับ
บัดนี้เอาเหี่ยวนั่นคือสมัยเพิ่นเป็นคนเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิมักเป็นเทพเนาะเพิ่นว่าข่อยเป็นเทพเด้พี่นางข่อยเป็นเทพเพิ่นว่าเอาเทพบ่บอกเลขมึงแม่ก็เลยว่าจังซี่เนาะบัดนี้แม่ก็เลยพ้อเพิ่นในความฝันแม่ว่าเอ้าคันเจ้าอ้างว่าเจ้าเป็นเทพอีหลีเจ้าบอกเพิ่นหยุดมึงหยุดแลบลิ้นข่อยย้านแฮงตัวนี้ก็เลยว่า
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยว่าท่านท่านท่านเพิ่นเอิ้นจังซี่เด้ท่านท่านท่าน หยุดเดี๋ยวนี้แลบลิ้นหยุดเดี๋ยวนี้เพราะว่าพี่นางข่อยย้านตัวนี้เจ้าเศร้าแลบลิ้นเพิ่นก็หุบปั๊บบัดนึงเลยเด้
ครับ
เพิ่นก็หุบลิ้นเพิ่นก็ไปปั๊บโอ้ยคือสั่งได้เอาเหี่ยวก็เลยว่าในความฝันแม่เนาะแม่ก็ย้านในเมื่อคืนแม่ก็อู้คือเจ้าคือสั่งได้โอ้ยข่อยสั่งได้พี่นางข่อยเป็นเทพเจ้าก็ฮู้ตัวเพิ่นว่าเออเออเทพก็เทพเจ้าพาข่อยมามีเอ้าข่อยสิย้านแม่บ่ย้านแม่มีเพิ่นเศร้าแลบลิ้นแล้วเจ้าเว้ามึงเจ้าเสียพาข่อยมาเอารางวัลอีหยังนั่นเพิ่นว่านี่แหละข่อยสิให้เจ้าเอาเพิ่นว่า
ครับ
บาดนี้อยู่ในไม้ใต้ท้องตู้ อันที่คนแลบลิ้นน่ะเป็นคนแต่เป็นไม้นะแม่
ครับ
นั่นล่ะ เขาเขียนไว้ข้างอย่างเลย803แม่ได้คุ้มเดียวขอรอนนี่ล่ะ
อืม
ได้แล้วไล่แล้วก็เมื่อเด้อเอาปลาเมื่อน้ำเด้อห้ามลืมปลาเพิ่นว่า
ครับ
แม่ก็ไปจับเอาปลาลากมาเลยได้ปลานั่นจับโอ้ยหิวก็บ่ได้ลากมาเลยลากกำลังลากมาจังซี่เสดอตื่นเลยแม่ อุ้ยแม่คือฝันจังซี่แม่ก็ว่า
ได้เลข803
803 อยู่ในใต้อันท้องเลาะนุ่มเพิ่นนี่ลงมานี่นะ
ครับ ครับ ก็คือว่าคุณแม่นุชเห็นเลขอยู่ตรงที่ว่าไม้กลายเป็นคน
กลายเป็นคน
ครับ
รูปหน้าเป็นคนนะแต่ตูนเป็นไม้
ครับ ครับก็คือแลบลิ้นใส่แม่นุชเนาะ
แลบลิ้นใส่
ครับ ในความฝันเนี่ยก็คือไม้เนี่ยที่แรกเขากลายเป็นคนเลยเนาะแม่ครับแล้วก็แลบลิ้นใส่แม่นุชน่ากลัวมากครับท่านผู้ชม
กลายเป็นคน แม่น น่าย้านแฮง
ครับ แล้วก็มีลุงเหี่ยวก็คือบอกให้เขาหยุดแลบลิ้น
เออหยุดหยุดเพิ่นว่า
หลังจากนั้นเขาก็หยุดแลบลิ้น
จ้ะ
ครับแล้วคุณแม่นุชก็คือเห็นเลขที่หน้าท้องของเขาก็คือ 803
ให้มึงเพิ่นว่าให้มึงเอาดูเอาเลขนั่นดูเอารางวัลเพิ่นว่าเพิ่นบอกแม่นะมึงเอาพี่นางแล้วก็เอาไปเด้อเพิ่นว่า
ครับ ครับ ก็คือว่าก่อนนั้นที่แรกเนี่ยคุณแม่นุ่นเนี่ยฝันเห็นลุงเหี่ยว
จ้า
ลุงเหี่ยวเล่าผ้าไปเอาปลา
พาไปเอาปลา
ครับแต่ปลาเนี่ยมันมีอยู่สามถัง
สามถังตายเด้ตัวตายสามถังตัวบ่ตายใส่กะละมังเพิ่นว่าให้เอาไปขังไว้ถ้ากินแต่ตัวตายน่ะเอาไปเฮ็ดตากแดดสามคู่นั่น
ที่เราเสียให้แม่นะเนาะ ครับ ครับ ครับ
สิตีแบบใด
แบบนี้ มันก็ตรงกับตัวเลขที่คุณแม่เห็นเนาะว่าปลากับ83
จะ แม่น
ปลาตายกับ0 3ถังกับ3อยู่แล้ว
แม่นแม่นบัดนี้คนที่พาไปเอาก็คือเราเสียชีวิตแล้วแม่ก็ว่าต้องศูนย์
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้ไปเห็นเลขเลย803 เลย
ครับ แต่สำหรับอายุของลุงเหี่ยวครับลุงเหี่ยวตายตอนอายุ53ปี
53 แม่นแม่น
ครับอาจจะเป็น 053
นี่สิเป็นจังซั่นอีกบ่มาออกอีกบ่ <laughs> จ้าจ้า
ด้วยเนาะแม่เนาะ ครับครับเดี๋ยวเขาลงกันไว้ให้ท่านผู้ชมเพิ่นนำเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าลองมึงลองมึง
ครับ แม่แล้วตัวเลขนี่แม่สิเอาตัวใดแน่ครับ
ก็เอาตัวนี้ล่ะตัดเอาเนี่ยน่ะ803แล้วก็ แม่ก็ตัดเอาอายุเอาเหี่ยวเนาะ530นี่เอาศูนย์ใส่ข้างหลัง
โอเคครับ
ลองมึงนะ
อันนี้คือคุณแม่ตีตัวเลขออกมาให้แล้วเนาะ
จ้าจ้า
ครับ ความฝันนี้ครับท่านผู้ชมก็ตามนี้เนาะแม่ครับ
จ้าตามนี้ล่ะตามเขียนไว้
ก็คือ ตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม
อ่า
เลขที่คุณแม่เห็นครับท่านผู้ชมก็คือ803ถ้าตัดก็เป็น80
อ่า
83 03เนาะครับ
จ้า
แล้วก็อายุของลุงเหี่ยวครับก็คือ53ปีครับตอนที่ลุงเหี่ยวเสียชีวิตเนาะครับ
อ่า แม่น
แม่นุชก็เลยเอา0มาใส่
ศูนย์ใส่
ครับเป็น530ครับ
แม่น
ก็มีเท่านี้เนาะแม่เนาะ
จ้ามีแค่นี้ล่ะ
ครับ
อ่า
สรุปครับท่านผู้ชมสรุปแล้วก็คือในรอบนี้คุณแม่นุชฝันเห็นเลขครับ
อ่า
ฝันเห็นเลขก็คือ ขอนไม้กลายเป็นคนครับแล้วก็เห็นเลขอยู่ตรงท้องของคนที่
ค่ะ ค่ะ เป็นไม้
เป็นไม้เนาะแม่เนาะก็คือ
จ้าจ้าเป็นไม้
803ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับคุณแม่ก็ฝันเห็นลุงเหี่ยวด้วยครับก็คือลุงเหี่ยวพาไปเอาเลขเนาะ
ค่ะ จ้า
ครับ
นี่
แม่นุชก็เลยตีใส่อายุของลุงเหี่ยวด้วยครับ ก็คือ53ปีครับแต่
จ้า
แม่นุชเอา0ใส่ด้วยเป็น 530เนาะเป็นเลข3ตัวครับท้ายของรางวัลที่1
เอาศูนย์ จ้า
ครับ
ตายรางวัลที่หนึ่ง
ในงวดนี้ก็ขอให้เลขของคุณแม่นุชแตก3ตัวเนาะ
ค่ะ จ้ะเลขเมื่อกี้นี่เลข48ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยถ้าอยู่ข้างหลังแม่ได้เลยเออตาย
ครับ แม่แล้ว
อ่ะ
ในงวดนี้นี่เนาะคุณแม่ ถือว่าฝันดีบ่ครับฝันแบบนี้ครับ
แม่ว่าไม่ฝันดีเลย แม่ว่าไม่ฝันดีปลานี่ก็ได้อุ้ยลูลาลูลาได้ดีงามอีหลีปลาตายก็งามในกู
อืม ครับ
แม่เอามาแม่ว่าอู้แต่แม่ผันบ่มักเลขสามตัวในใจแม่เด้
ครับ
ถึงแม่ฝันปุ๊บแม่ตื่นขึ้นมาแม่ก็สะเดิดขึ้นมาแม่มักเลข03
อ๋อก็คือ
เออแต่8นี่คือมันก็เห็นตัวนี้เนาะ
ครับ
แม่ก็เลยอันนี้ซื้อแต่ก็สิซื้อคือเก่า
แต่ถ้ามักจริงๆนี่ถ้าตัดเป็น2ตัวคุณแม่นุชมักเลข 0330ครับท่านผู้ชม
จ้า แม่นแม่ก็สิเอาลอตเตอรี่03นี่
ครับ
อ่า
ก็โอเคเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมผมก็จะมาติดตามความฝันของแม่นุชให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ สรุปแล้วในงวดนี้เนาะได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อย
จ้า
ครับถ้าชอบก็ลอง แคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
จ้า
แม่นุชมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมครับผม
จ้ากับบ่มีขอให้ FC โชคดีให้ถือเลขถือหวยรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่เด้อจังใดล่ะมันฝันเนาะสาธุจ้า
สาธุเนาะแม่ ครับครับ
อ่า
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้าคงสุดท้ายมาใหม่บัดตาแม่ฝัน
หาตัวเลขดีๆมา
จ้า
ฝาก FC เพิ่นเด้อแม่
จ้าบัดตามันฝันได้แม่นๆแน่จะเอาจักสามตัวนะจักเทื่อนี่แต่ปังๆ
ครับ ครับครับ โอเคครับขอบคุณครับแม่นุชคร
จ้าจ้า จ้าสวัสัดีจ้า
บ